จากถนนอย่างดีพี่น้องเอ๋ยบาดนี้มาเบิงแม่น้ำชีเด้อแม่น้ำชีนะฮะบรรยากาศของน้ำท่วมน้ำแกง โอ้โห มากับเบาท่องนี่มือนี้ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำชีสิบหกบวกเก้าสี่สาม บรรยากาศย่ามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะถือว่าบรรยากาศดีหลายนะฮะสวัสดีพี่น้องครับฝั่งนี้นะครับเป็นถนนนะฮะหมายเลขสองศูนย์แปดหกนะฮะเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเอ๋ยนะฮะฝั่งนี้จะไปอุบลราชธานีนะฮะบาโบจะเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในอำเภอยางชุมน้อยนะฮะจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะส่วนฝั่งนี้ทางผู้ชมมาพี่ครับฝั่งนี้จะไป ฝั่งนี้จะไปยะโสธรนี่ทุกท่านนะฮะไปยะโสธรนะฮะอ่าไปอำเภอค้อวังเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งบรรยากาศของถนน บรรยากาศยามเช้าๆของต่างจังหวัดประเทศไทยนะครับเป็นยังบาโบคือถ่ายคลิปนะฮะอาจจะบ่มีอย่างเดียวแต่ว่าได้เห็นในสถานที่ที่ตัวเองไปเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าย่างชุมน้อยนี่พี่น้องเอ๋ยอาจจะเป็นสามจังหวัดติดต่อกันนะศรีสะเกษยโสธรและก็อุบลนะฮะเดี๋ยวบาโบจะไปถ่ายคลิปบรรยากาศภาพบรรยากาศของถนนหนทางทางไปหน้าในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษติดต่อกับยโสธรให้พี่น้องได้เห็นและสัมผัส เดี๋ยวตามบาโบไปเลยกันแล้วกันพี่น้องไป
ถ่ายน้ำถ่ายน้ำ ไปเลย
ตอนนี้บาโบก็ถือว่าจะ เดินทางเข้าไปในตลาดก่อนพี่น้องเอ๋ยฮะตลาดของตัวอำเภอนะอำเภอยางชุมน้อยนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเขตพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง นี่คือถนนหมายเลขสองศูนย์แปดหกพี่น้องเอ๋ยนะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปทาง จังหวัดอุบลราชธานีได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะของตัว อำเภอนะฮะจะเป็น ร้านค้าด้านหน้าของบาบูจะมี โรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลย่างชุมน้อยนะฮะแต่สิ่งที่บาโบจะถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งก็ถือว่าภาพบรรยากาศของเทศบาลเมืองเนาะและก็ออกไปทงไฮ่ทงหน้ามื้อนี้จะไปซื้อแนวกินเนี่ยไปซื้อแนวกินที่ อยู่ในตลาดแล้วจะไปกินอยู่ตรงหน้ากับบ่าวทองนะฮะตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกานะฮะช่วงเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะของวันเสาร์นะฮะ โอ้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง ความ ประทับใจในการเดินทางมาเห็นในหลายพื้นที่ของประเทศไทย นี่คือเขตพื้นที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัด ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มี พื้นที่ติดต่อกับจังหวัดยโสธร และก็อุบลราชธานี ด้านหน้าของบาโบจะเป็นแยกที่จะเลี้ยวไปอำเภอเขืองในนี่ฮะแล้วตรงไปกันทราล่มนะฮะ อุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะกันทราล่มนี่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเด้อนะฮะแล้วก็ตรงไปอุบลเนาะ นี่คือ สามแยกเนี่ยอาจจะเป็นสี่แยกก็ว่าได้เพราะว่าด้านหน้าจะเป็นแยกที่ไป โรงพยาบาลเนาะ กันทราล่ม นี่คือถนนหมายเลขสองศูนย์แปดหกนะฮะด้านซ้ายจะเป็นถนนหมายเลขสองสามแปดสองนะฮะก่อนอื่นบาโบจะไปตลาดก่อนพี่น้องเอ้ยตลาดเช้าไปหาซื้อแนวกิน จุดนี้ก็จะเป็น โรงพยาบาลเนาะ อำเภอราศีสไลยนะฮะ ตรงไปทางพี่นะฮะเขาไปทางศรีสะเกษเนาะ ขับรถมาเพื่อจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตลาด ไปหาซื้อแนวกินนั่นแหละบ่ได้ไปเบิ่งหรอกพี่น้องเพราะว่าตัวเองก็บ่ฮู้จักพื้นที่แล้วก็บ่ฮู้จัก ว่า อำเภอนี้เพิ่นมีอีหยังแน่โดดเด่นเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีทักทายพี่น้องทางจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อเลยฮะ สวัสดีทักทายพี่น้องอยู่ที่ อำเภอยางชุมน้อยน้ำแน่ นี่คือตลาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอาจะเลี้ยวเข้าไปด้านในซะก่อนเพื่อเบิ่ง บรรยากาศ จะมีจุดจอดรถเนี่ยเป็นเวทีประชาธิปไตยเพิ่นว่าจุดนี้ เป็นลานนะเป็นลานแล้วก็มีมีเวที ยามมื้อแลงก็จะเป็นตลาดแลงฝั่งฝั่งขวามือยามมื้อเช้าก็จะเป็นตลาดเช้าฝั่งด้านหน้าเด้พี่น้องเอ้ย เอาหาหม้องจอดรถซะก่อนแล้วก็ถือว่าจะ ไปหาซื้อแนวกิน ไปบ่าวทอง จุดนี้จะเป็นตลาดพี่น้องเอ๋ยฝั่งด้านนั้นจะเป็นตลาดย่ามมื้อแลงนะฮะ ตาบ่าวทอง อันจะเป็นลานเนาะพี่น้องเนาะลานเวที ประชาธิปไตย สำหรับเสาร์นี้ได้มีโอกาสมาเห็นและมาสัมผัสพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือตลาดยางชุมน้อย ภาพบรรยากาศตลาดย่ามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นตลาดเช้า อ้าวพี่น้องเอ๋ยนะฮะซื้อแนวกินซะหน่อย บรรยากาศตลาดก็บอกได้เลยว่าเนี่ยจะเป็นตลาดที่สะอาดเอ้านี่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  ซื้อข้าวเหนียวนะพ่อใหญ่นี่นะ อันนี้แมงดาบ่ เอาแมงดาถุงหนึ่ง ซื้อแนวกินสมหมูอย่างท้องข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวด้วยมีมีข้าวเหนียวปะ
อ่าบอกทองเพิ่นซื้อ แมงดาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแนวกิน อ่ะข้าวเหนียวจักบาทได้ ข้าวเหนียวจักบาท
ขายเป็นถุงปะ
ทำกิโล
เป็นโลเอาจากสามสิบสี่สิบบาทก็ได้อุ้ย
<laughs>
เอาสี่สิบบาทครับ
อันนี้ข้าวเหนียว เอาอย่างอื่นน้ำด้วยจานสมพักกันหน่อยเด้อ
ครับ
เอาสมพักน้ำแน่
พักเตียนปะ
ไปยังไงได้ แต่ว่าเห็นยายแล้วมาขายอยู่ตลาดแรง
มาครับแล้วมาแล้วแล้วก็ท่าน
อันนี้ข้าวเหนียว
นูวานกับซื้อน้ำเหล้าอะไร
แต่ละข้าวเหนียวยายโอ้อันนี้ประจอมดิ เอาหมกอีหยังนี่ยาย
พวกมันยังเนี่ย
ปึงตึงหัวปี
เอาหมกหนึ่ง
พวกเจ้าบาท
สาบาทแล้วเอาสามหกหาสิบร่วมกันได้ค่ะ
เจ้าบาท
สามบาทสามหมกกับหกสิบตัวยาย
หาสิบ ลดให้
อ๋อจะคิดพิษได้จะตกเลขก็ยายเอานี่
<laughs>
หาสิบ
ออมกบ
ออมกบค่ะเอาหกไหม
กบถุงจักบาท เอาเอาเอาของกบสองถุง
เอายังอีกเอายังอีกอันหนึ่ง
สิเบิร์ดบ่ล่ะ
จะไปกินได้เจ๊ถามเจ๊ถามหายากเด้อ
กินให้มันเบิด เอาสักบาทยาย
เจ้าบาท
เบาท้องเลยออมกบแล้วพี่น้องเอ้ยนะมัน
สิบบาท
บ่แม่นหกสิบบ่
หืม
บ่แม่นหกสิบบ่
อันนี้เขาจีพี่น้องเอ้ย บ่าวท้องออกจากตลาดสดแล้วมาที่นี่
ได้เรียบร้อยได้หลายอย่างหลายแนวกับเขา
ไปเฮาออกสู่สมรภูมิหน้าเวียงงานเฮาพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวบาวโบจะเดินทางออกไป ทุ่งไฮและทุ่งหน้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะได้แนวกินแล้วไปบ่าวทองเฮาลุย อันนี้คือตลาดนะฮะตลาดที่ เป็นตลาดตัวอำเภอเลยเนาะอำเภอยางชุมน้อย อ่าเราจะทำการเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปบ่ได้
ออกได้บ่ล่ะ
อ่า จากตลาดจะมุ่งหน้าไป ทุ่งนา โอ้ เราขายกบตัวพ่อใหญ่นี่ ด้านหน้านี่จะเป็นโรงเรียนนี่พี่น้องเอ๋ยโรงเรียนย่างชุ่มน้อย นี่แหละคือชีวิตบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวทองยามมื้อเช้าเฮาก็ตื่นแต่เช้าหลังจากที่พักผ่อนนอนแล้วเรียบร้อยก็เตรียมอกเตรียมใจนะฮะออกสู่หน้าเวียกหน้างานมื้อนี้ก็ถือว่า บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะชีวิตของแรงงานแรงงานลาวเฮาน่ะนี่ก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสำหรับพี่น้องที่อยากจะชมนะฮะอยากจะเบิ่งทางบ้านเฮานะฮะว่าการเฮ็ดงานในเมืองไทยเป็นแบบใดนะฮะแต่ละคนอาจจะมีอาชีพและก็ อ่าความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปเด้อพี่น้องเด้อ เส้นทางดีเด้อหลายพี่น้องเอ๋ยนะครับประเทศไทย ถนนดีจังซี่ไผเด้สิบ่อยากผ่านไผเด้สิบ่อยากมา การขนส่งคมนาคมบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดธุรกิจเนาะพี่น้องเนาะการ เดินทางโลจิสติกนะฮะโอ้สะดวกสบายเนี่ย เวลาก็ถือว่าไปถึงที่นัดหมายกำหนดได้ กะเวลาได้นะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าๆสองคนเฮาจะพากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เส้นทางนี้ไผเคยผ่านเส้นทางนี้ไผเคยมาไปทางอำเภอกันทรารมมุ่งหน้าไปทางอุบลราชธานี จากจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนะถนนหมายเลขสองศูนย์แปดหกนะฮะจะเลี้ยวเข้าไปทาง ที่จะเชื่อมต่อไปอำเภอเขื่องในเด้อทุกท่านเลยนะฮะมื้อนี้มื้อนี้เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง เส้นทางไปหน้าเนาะ นะฮะ เอาพี่น้องเอ๋ย บ่าวทองสวัสดีบ่าวทอง
สวัสดีครับสำบายดีเบิดสุขุสุคน
สำบายดีเอฟซีบ่าวทองวัดสุขุสุคนเด้อ
มา ช่องปลาทองปากเซคือเก่าพี่น้องเอ๋ย
จากตัวอำเภอย่างชุมน้อยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวบกกับบ่าวทองก็ถือว่าจะเข้ามาถนนที่จะเชื่อมต่อไปทาง เอ่อเขื่องในอำเภอเขื่องในเนาะพี่น้องเนาะเป็นอำเภอที่ อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี เบิ่งเอาตีเบิ่งเอาตีพี่น้องเอ๋ยนะฮะเส้นทางจากเส้นทางหลักมาเส้นทางรอง และจากเส้นทางนี้จะไปเชื่อมต่อกับ เส้นทางไปหน้าเอาบ่าวทองเอ๋ย
เส้นทางไปหน้า
แม่น
โอ้นี่เบิ้งนี่ขนาดเส้นทางเขาไปหน้านะยังดีขนาดนี้นะอันนี้อยู่ต่างจังหวัดเด้อนี่
อือหือ
โอ้โห ทางทำไมมันดีแห้งพี่น้องเอ๋ย
มื้อนี้บ่าวทองสิได้เห็นถนนที่ราดยางไปขั้นแท่หน้าที่อ้าย
เออก็ว่าอยู่อยากเห็นอยู่ทางที่ว่าไปหน้าไปป่า เขาสิลาดยางดีบ่หรือว่าจังใด
ก็ตามที่บอกในคลิปวิดีโอที่บ่าวโบได้ไปนั่นแหละว่าว่าสิเป็นคอนกรีตก็ดีราดยางก็มีได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะวันนี้ได้เห็นแถบเป็นแน่นอน
อ่า มื้อนี้สิได้ไปเอ่อกลางป่ากลางทุ่งนาได้เนาะ
แม่นขออนุญาตแซงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่มีรถอยู่ทางหน้า
ปุ้ยทางแต่ว่ามันดีสะออนหลายสะออนแห้ง
ดีบ่อ้าย
แม่นกับบรรยากาศยามเช้าๆปุ้ย
จังซี่แหละถนนหนทางของเมืองไทยสะดวกสบายตลอดเส้นทาง
อ่า บรรยากาศก็ดีฝนตกยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีชุ่มฉ่ำ โอ้โห สดชื่นแจ่มใส ยามเช้าๆ
มื้อนี้ก็ถือว่าอยากให้เห็นบรรยากาศยามเช้าๆของต่างจังหวัดของประเทศไทยมื้อนี้อยู่ในพื้นที่ยางชุมน้อยพี่น้องเอ๋ยอีกยี่สิบสองกิโลเมตรจะไปฮอดอำเภอเขื่องในอุบลราชธานีมื้อนี้บาโบก็ถือว่าจะอยู่ในเขตพื้นที่เชื่อมต่อเนาะนะฮะเชื่อมต่อระหว่างใกล้กับยโสธรใกล้กับศรีสะเกษใกล้กับอุบล
อ๋อสามจังหวัด
แม่น
เขตติดต่อกัน
แม่น
โอ้ นี่แหละ ข่อยสะออนแห้งอีหลีถนนนี่ ถนนนี่สะออนแห้งสะออนแห้ง
สะออนจังได
นี่แหละ ทางไปป่านะไปหน้านะนี่
อย่างดีอย่างดี
ยางดีลาดยางยางนี่ยางหนายางโอ้โห พี่น้องเอ๋ย บ่มี อ่า ในโลกนี้ ว่าความจริงนะว่าอีหลีได้นี่เข้าไปในทุ่งนาเข้าไปในป่า
เส้นทางดีขนาดนี้ไอ้ท่องเอ๋ยเข้าไปในไฮ่นาไปในป่าประเทศไทยเพิ่นมีหน่วยงานเนี่ยรับผิดชอบนะครับว่าสิเป็นระดับหมู่บ้าน
บ่มี แมน อ่า
ผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เทศบาลตำบลอำเภอจังหวัดเนี่ย เพิ่นดูแลกันอย่างทั่วถึงเนี่ย
เออ
ถ่ายเทงบประมาณนะฮะแล้วก็มีผู้บริหารนะเป็นสายตาสอดส่องเบิ่งแยงจุดใดบ่ดีจุดใดที่ขาดตกบกพร่องนะฮะชาวบ้านเพิ่นบ่ได้รับอำนวยความสะดวกเพิ่นสามารถร้องเรียนได้และก็สามารถ อ่าของงบประมาณลงมาเฮ็ดได้อย่างที่เห็นนี่จะเบิ่งที่นี่
ก็ยังว่าอยู่โอ้โหขนาดทางไปหน้านะเขายัง ลาดยางเทคอนกรีตโอ้ค่อยยอมแล้วบ่เคยเห็นประเทศ อื่นเขาบอกบ่เฮ็ดจังซี่เด้เขาบ่สร้างจังซี่เด้
เอาคือสิบ่สร้างจังซี่ของดี
เอาก็ก็เห็นแต่ประเทศไทยนี่แหละขนาดไปกลางทุ่งนานะอย่างที่คอนกรีตโอ้โหไปแต่ละที่แต่ละหมองแต่ละเที่ยวไปกับบาโบ โอ้ยคนละสะอ่อนแห้งอีดีไปทุ่งนาอย่างเทคอนกรีตมีไผแน่เฮ็ดได้คือประเทศไทย
โอ้โห อยากให้เบิ่งเอาเป็นแนวทางพี่น้องเอ๋ยอยากให้เอาเบิ่งเอาเป็นตัวอย่างนี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ถือได้ว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวโบเองครับบ่าวทองเฮ็ดในสิ่งที่ดี
แม่น
นำเสนอในสิ่งที่ดีบ่ผิดระเบียบบ้านเมืองบ่เบียดเบียนไผเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นสิ่งที่ดีก็มีความตื่นเต้นมีความปลาบปลื้มใจ
แม่น แม่น แม่น
ไปต่อไปต่อ
ต่อไปต่ออันนี้คือทางเฮาสิมุ่งหน้าไปหน้างานคือเก่าเด้มื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้ตากฝนอีกบ่
เพราะว่าไอ้ตากฝนหน่อยเนาะ
แม่นตากฝนโอ้โหเปียกแอบแซบเลยเมื่อวานเนี่ย แต่มื้อนี้อาจสิโชคดีมั้งบ่มีฝนมั้ง
น่าจะมีไอ้น่าจะมี หลังจากที่มื้อวานนี้บ่าวโบกับบ่าวทองพากันมาแล้วแล้วก็พากันมาเฮ็ดงานแล้วนะพี่น้องนะเฮ็ดงานแล้วแล้วก็กลับมานอนอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยนะตัวตัวอำเภอเนี่ยฮะ
อ่า
เมื่อวานนี้นะค่ำๆและมื้อเช้าก็ถือพากันตื่นแต่เช้านะแล้วก็พากันเข้าไปตลาดเนี่ยไปตลาดแล้วก็ถือว่าซื้อแนวอยู่แนวกินเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า แมน
แล้วก็จะเดินทางไปสู่หน้าเวียกหน้างานนะฮะสิ่งที่เราอยากนำเสนอเนาะอยากให้เห็นก็ถือว่าอยากให้เห็นถึงถนนอย่างดี
แมน
และมีอีกหนึ่งไฮไลท์สิพาบ่าวทองไปเบิ่ง ถนนเชื่อมต่อไปทุ่งนา
อ่า
ไอ้ทอง
เชื่อมต่อไปตรงหน้า
แม่น ถนนยางดีด้านหน้าของเราเป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีเด้อพี่น้องเอ้ยข้ามแม่น้ำชี
แม่น้ำชี โอ้มันเป็นสะพานขามแม่น้ำชี
นี่ไอ้นี่
ป้าโทน้ำท่วมตัวนี้
โอ้โหน้ำขึ้นน้ำแกงเนี่ย
ป้าโททุ่งนามีแต่น้ำเลย โอ้น้ำขึ้นแห้งได้นี่ฝนตกเมื่อวานนี่ป้าโทเบิ่งเขาหาปลาทุกคนเลย
นะขออนุญาตจอดไปเบิ่งน้ำชีจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
ป้าโทบรรยากาศ โอ้
ไปไปเบิ่งน้ำชีกันหน่อย
ไป
จากถนนยางดีพี่น้องเอ๋ยบาดนี้มาเบิ่งแม่น้ำชีเด้อแม่น้ำชีนะฮะบรรยากาศของน้ำท่วมน้ำแกง โอ้โห มากับบ่าวทองนี่มื้อนี้ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำชีสิบหกบวกเก้าสี่สาม
อ๋อตัวน้ำท่วมน้ำขึ้นเลยทุกคนท่วมท่วมเปิด
กรมโยธาธิการพี่น้องเอ๋ยนะฮะปีพศเท่าไหร่เนาะบาบูอ่านภาษาไทยบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำหลายๆ
ท่วมเปิดเลยทุ่งนา ทุ่งนาท่วม
ป๊าดน้ำเพิ่งขึ้นแห้งแท้ไอ้ อันนี้คือน้ำชีพี่น้องเอ๋ยนะฮะแม่น้ำชีที่ไหลเชี่ยวเนาะพี่น้องเนาะบาบูเองกับผ่านกลายผ่านท่านกับมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น โอ้ เดี๋ยวจะข้ามไปอีกฝากฝั่งหนึ่งซะก่อนนะพี่น้องเอ๋ย โอ้ เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องเอ๋ยนะถือว่าบาวเองก็ถือว่าหาชมได้บ่ค่อยบ่ค่อยบ่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่ในสมุทรปราการฮะนี่คือต่างจังหวัดไทยโอ้โห จากสะพานข้ามแม่น้ำชีเดี๋ยวบาวโบจะเดินทางไปต่อแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยพาไปเบิ่งบรรยากาศเส้นทางไปหน้าของแท้แน่นอน